คุณเคยสังเกตไหมว่า บางคนเมื่อก้าวเข้าสู่วัย 40 ดูเหมือนพวกเขาจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ไม่ใช่เพราะพวกเขาเสียใจกับชีวิตที่ผ่านมา แต่เป็นเหมือนกับว่าพวกเขากำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยกฎเกณฑ์ใหม่ที่พวกเขาเองเป็นคนเขียนขึ้นมา มีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจเกิดขึ้นในจิตใจของผู้คนหลังอายุ 40 บางคนเลิกงานที่มั่นคง เพื่อไล่ตามความฝันที่ถูกฝังไว้ บางคนจบความสัมพันธ์ที่ดูดีจากภายนอก แต่ว่างเปล่าจากภายใน บางคนเริ่มพูดไม่กับสิ่งที่เคยบอกใช่โดยไม่ลังเลมาตลอดชีวิต และสังคมมักจะมองว่านี่คือวิกฤตวัยกลางคน เป็นช่วงเวลาของความสับสนและการตัดสินใจผิดพลาด แต่ถ้าฉันบอกคุณว่านี่ไม่ใช่วิกฤต แต่เป็นการตื่นรู้ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคนเราหยุดมองหาความสุขในที่ที่โลกบอกให้หา แล้วเริ่มกำหนดความหมายของมันขึ้นมาเอง ตลอด 3-40 ปีแรกของชีวิต เราถูกสอนให้วิ่งตามเป้าหมายที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า เรียนจบมหาวิทยาลัยที่ดี หางานที่มั่นคง แต่งงาน ซื้อบ้าน มีลูก ความสุขถูกวางเรียงเป็นขั้นบันไดที่เราต้องปีนขึ้นไปทีละขั้น และเราก็ปีนขึ้นไป โดยไม่เคยหยุดถามตัวเองว่า เราต้องการปีนบันไดนี้จริงหรือเปล่า ทุกอย่างดูดีจากภายนอก คุณมีสิ่งที่สังคมบอกว่าควรมี แต่แล้ววันหนึ่งเมื่อคุณนั่งอยู่ในบ้านหลังสวย ในงานที่มั่นคง ข้างคนที่ควรจะทำให้คุณมีความสุข คุณรู้สึกว่างเปล่า และนั่นคือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของการกำหนดความสุขใหม่ นักจิตวิทยาพัฒนาการ Erik Erikson เรียกช่วงเวลานี้ว่า generativity versus stagnation มันคือช่วงเวลาที่เราเริ่มตั้งคำถามว่า ชีวิตของเราสร้างความหมายอะไรขึ้นมาบ้าง เรากำลังส่งต่ออะไรให้กับโลก หรือเราแค่กำลังดำรงอยู่เท่านั้น แต่ความจริงมันลึกกว่านั้น เพราะการกำหนดความสุขใหม่หลังอายุ 40 ไม่ใช่เรื่องของจิตวิทยาพัฒนาการ มันเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงในสมองของเราด้วย การวิจัยทางประสาทวิทยาพบว่า หลังอายุ 40 สมองส่วน prefrontal cortex ซึ่งรับผิดชอบเรื่องการตัดสินใจและการควบคุมอารมณ์ เริ่มทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราไม่ตอบสนองต่อความกดดันจากภายนอกเหมือนเมื่อ 20 ปี เราเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนหลัง 40 ถึงดูกล้าหาญขึ้น ไม่ใช่เพราะพวกเขาสูญเสียอะไรไป แต่เพราะพวกเขาค้นพบอะไรบางอย่าง เขาค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในการเป็นที่ยอมรับของคนอื่น แต่อยู่ในการยอมรับตัวเอง ลองนึกภาพคนที่ใช้ชีวิต 20 ปีในงานที่ดูดี แต่ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวา ทุกเช้าเขาตื่นขึ้นแล้วสวมหน้ากาก เขาพูดในที่ประชุมด้วยความมั่นใจที่เขาไม่รู้สึก เขายิ้มในงานเลี้ยงที่เขาไม่อยากไป และเมื่อกลับถึงบ้าน เขาถอดหน้ากากออกแล้วรู้สึกหมดแรง นี่คือสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า surface acting การแสดงออกที่ไม่สอดคล้องกับความรู้สึกภายใน และการวิจัยพบว่ามันทำให้เกิด emotional exhaustion ความหมดไฟทางอารมณ์ที่สะสมมาเป็นเวลานาน จนกระทั่งวันหนึ่งหลังอายุ 40 เขาหยุด เขาถามตัวเองว่า ฉันจะทำแบบนี้ไปอีกกี่ปี และคำตอบที่ได้คือ ไม่อีกแล้ว นี่ไม่ใช่วิกฤต นี่คือการตื่นรู้ แต่การตื่นรู้นี้ไม่ได้มาง่ายได้ เพราะการกำหนดความสุขใหม่ หมายถึงการท้าทายทุกสิ่งที่เราเคยเชื่อมาตลอดชีวิต มันหมายถึงการยอมรับว่าบางทีเราอาจจะใช้เวลาหลายสิบปีไปกับเส้นทางที่ไม่ใช่ของเรา และนั่นเจ็บปวด มันเจ็บปวดที่ต้องดูย้อนกลับไป และตระหนักว่าเราอาจจะพลาดบางอย่างไป นักจิตวิทยาคาร์ล ยุงพูดว่า "Midlife is when you realize that the ladder you've been climbing is leaning against the wrong wall." วัยกลางคนคือเวลาที่คุณรู้ว่าบันไดที่คุณปีนมาตลอดชีวิต มันพิงไปที่กำแพงผิดฝั่ง แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ ผู้คนที่ประสบความสำเร็จในการกำหนดความสุขใหม่ พวกเขาไม่ได้ปฏิเสธอดีต พวกเขายอมรับมัน พวกเขาเข้าใจว่าทุกอย่างที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดหรือความสำเร็จ มันทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่นำเขามาสู่จุดนี้ การวิจัยเรื่อง self compassion ของดรคริสตินเนฟพบว่าผู้คนที่สามารถให้อภัยตัวเองและยอมรับอดีตได้ มีโอกาสสูงที่จะสร้างอนาคตที่มีความหมายมากขึ้น เขาไม่ติดอยู่กับคำถามว่าทำไมฉันถึงไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรก แต่เขาถามว่าฉันจะทำอะไรได้บ้างตอนนี้ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญ จากการมองย้อนกลับด้วยความเสียใจ มาสู่การมองไปข้างหน้าด้วยความหวัง แล้วความสุขที่ถูกกำหนดใหม่นี้มันเป็นอย่างไร มันเริ่มต้นจากความกล้าที่จะซื่อสัตย์กับตัวเอง ไม่ใช่ความซื่อสัตย์ที่ทำร้ายคนอื่น แต่เป็นความซื่อสัตย์ที่ทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น คนที่กำหนดความสุขใหม่หลัง 40 พวกเขาเริ่มฟังเสียงจากภายในที่เคยถูกกลบด้วยเสียงจากภายนอก พวกเขาเริ่มรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวา ไม่ใช่แค่สิ่งที่ดูดีในโซเชียลมีเดีย บางคนค้นพบว่าความสุขอยู่ในความเรียบง่าย ไม่ใช่ในการมีทุกอย่าง พวกเขาขายบ้านหลังใหญ่ ย้ายไปที่เล็กกว่า เขาเลิกซื้อของที่ไม่จำเป็นเพื่อสร้างภาพลักษณ์ เขาใช้เวลากับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ บางคนค้นพบว่าความสุขอยู่ในการสร้างสรรค์ เขากลับไปหาความฝันที่เคยถูกฝังไว้ เขาเรียนรู้ทักษะใหม่ ไม่ใช่เพื่อสร้างรายได้ แต่เพื่อสร้างความหมาย และบางคนค้นพบว่าความสุขอยู่ในการเชื่อมต่อที่แท้จริง ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มีแค่พื้นผิว แต่เป็นความสัมพันธ์ที่พวกเขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ โดยไม่ต้องกลัวการถูกตัดสิน การศึกษาจาก Harvard Study of Adult Development ซึ่งเป็นการศึกษาที่ยาวนานกว่า 80 ปี พบว่าสิ่งที่ทำให้ผู้คนมีความสุขและสุขภาพดีในระยะยาว ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ชื่อเสียง แต่เป็นคุณภาพของความสัมพันธ์ แต่ความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพนั้น มันต้องการความกล้าที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง และนั่นคือสิ่งที่หลายคนเริ่มทำหลังอายุ 40 พวกเขาหยุดแกล้งทำเป็น พวกเขาบอกว่า นี่คือฉัน พร้อมทั้งข้อบกพร่องและความไม่สมบูรณ์แบบ และผู้คนที่รักเขาอย่างแท้จริงก็ยังคงอยู่ ขณะที่คนที่อยู่เพราะภาพลักษณ์ค่อยๆ จางหายไป และบางทีนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด การตระหนักว่าเมื่อเราเป็นตัวของตัวเอง เราอาจจะสูญเสียบางคน แต่มันก็เป็นสิ่งที่ปลดปล่อยที่สุดเช่นกัน เพราะในที่สุดเราก็หยุดดำเนินชีวิตเพื่อความคาดหวังของคนอื่น นักจิตวิทยา Viktor Frankl ผู้เขียนหนังสือ Man's Search for Meaning พูดว่า มนุษย์สามารถทนทุกข์ทนทรมานได้ ถ้ารู้ว่าทำไม เมื่อเราค้นพบทำไมของเราทุกอย่างเปลี่ยน และสำหรับหลายคนหลังอายุ 40 การค้นพบทำไมใหม่นี้ไม่ได้อยู่ในสิ่งใหญ่โตอลังการ มันอยู่ในสิ่งที่ดูเล็กๆ แต่มีความหมายลึกซึ้ง มันอาจจะเป็นการใช้เวลายามเช้ากับแก้วกาแฟโดยไม่ต้องเร่งรีบ การเดินในสวนแล้วรู้สึกถึงลมที่พัดผ่าน การนั่งคุยกับคนที่รักโดยไม่มีโทรศัพท์คั่นกลาง หรือแค่การนอนหลับโดยไม่รู้สึกผิดที่ไม่ได้ผลิตผลอะไร เพราะความสุขที่ถูกกำหนดใหม่ มันไม่ได้วัดด้วยตัวเลข ไม่ได้วัดด้วยความสำเร็จที่มองเห็นได้ มันวัดด้วยความรู้สึกภายในที่ว่า นี่คือชีวิตที่ฉันต้องการใช้ แต่การเดินทางนี้ไม่ได้ราบรื่น มันมีช่วงเวลาที่คุณตั้งคำถามกับตัวเอง คุณมองคนรอบข้างที่ยังคงเดินตามเส้นทางเดิม และคุณสงสัยว่าคุณทำถูกหรือเปล่า คุณอาจจะต้องเผชิญกับคำถามจากครอบครัว จากเพื่อน จากสังคม ทำไมคุณถึงเปลี่ยนไป ทำไมคุณไม่พอใจกับสิ่งที่คุณมี คุณจะเสียดายไหมในภายหลัง และนี่คือจุดที่ต้องใช้ความกล้ามากที่สุด ไม่ใช่ความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง แต่เป็นความกล้าที่จะยืนหยัดกับการตัดสินใจของตัวเอง แม้เมื่อโลกทั้งโลกดูเหมือนไม่เข้าใจ การวิจัยเรื่อง locus of control พบว่า ผู้คนที่มีความเชื่อว่า พวกเขาควบคุมชีวิตของตัวเองได้ มี internal locus of control สูง มีความสุขและความเครียดน้อยกว่าผู้ที่รู้สึกว่าชีวิตถูกควบคุมโดยปัจจัยภายนอก การกำหนดความสุขใหม่หลัง 40 มันคือการเคลื่อนจาก external locus ไปสู่ internal locus มันคือการยึดชีวิตของเราคืนมา และบางทีนี่คือสิ่งที่สวยงามที่สุด เมื่อคุณเริ่มกำหนดความสุขด้วยตัวคุณเอง คุณจะพบว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีคนอื่น ๆ ที่กำลังเดินทางเดียวกัน บางคนเงียบ ๆ บางคนเปิดเผย แต่พวกเขาทั้งหมดกำลังค้นหาความหมายที่แท้จริงของความสุข ไม่ใช่ความสุขที่ถูกขายให้ในโฆษณา ไม่ใช่ความสุขที่ถูกกำหนดโดยสังคม แต่เป็นความสุขที่พวกเขาเองสร้างขึ้นมา และเมื่อคุณพบกับคนเหล่านี้ คุณจะรู้สึกถึงการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่เพราะพวกเขามีสิ่งที่คล้ายกับคุณจากภายนอก แต่เพราะพวกเขาเข้าใจการต่อสู้ภายในที่คุณกำลังเผชิญ ผู้คนที่กำหนดความสุขใหม่หลัง 40 พวกเขาไม่ได้กลายเป็นคนเห็นแก่ตัวมากขึ้น ตรงกันข้าม พวกเขากลายเป็นคนที่ใส่ใจคนอื่นมากขึ้น เพราะเมื่อเขาดูแลตัวเองได้ พวกเขามีพลังที่จะดูแลคนอื่นอย่างแท้จริง พวกเขาไม่ช่วยเหลือเพราะหวังคำชม พวกเขาช่วยเหลือเพราะมันสอดคล้องกับค่านิยมของเขา พวกเขาไม่ให้เพราะหวังอะไรตอบแทน พวกเขาให้เพราะมันทำให้ชีวิตมีความหมาย นี่คือความแตกต่างระหว่างการใช้ชีวิตตามความคาดหวัง กับการใช้ชีวิตตามความหมาย การใช้ชีวิตตามความคาดหวัง มันเหนื่อย มันไม่มีวันจบ เพราะความคาดหวังนั้นเปลี่ยนไปเรื่อยๆ วันนี้คุณต้องมีบ้าน พรุ่งนี้คุณต้องมีบ้านที่ใหญ่กว่า วันนี้คุณต้องประสบความสำเร็จในงาน พรุ่งนี้คุณต้องประสบความสำเร็จมากกว่า มันไม่มีจุดสิ้นสุด แต่การใช้ชีวิตตามความหมาย มันมีจุดหมาย มันมีทิศทาง คุณรู้ว่าคุณกำลังเดินไปที่ไหน ไม่ใช่เพราะมีใครบอกให้คุณไปที่นั่น แต่เพราะคุณเลือกที่จะไปเอง และเมื่อคุณถึงจุดนั้น ไม่ว่าจะเป็นจุดเล็กหรือใหญ่ คุณรู้สึกถึงความสมบูรณ์ ไม่ใช่ความสมบูรณ์ที่ไม่มีข้อบกพร่อง แต่เป็นความสมบูรณ์ที่ยอมรับว่า นี่คือชีวิตที่คุณเลือก และคุณรับผิดชอบมัน นักจิตวิทยาเอบราฮัม แมสโลพูดถึง self actualization การบรรลุศักยภาพสูงสุดของตัวเอง เขากล่าวว่าคนที่ถึงจุดนี้ไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นคนที่ยอมรับตัวเองและใช้ชีวิตอย่างแท้จริง และบางทีนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังอายุ 40 เราไม่ได้แสวงหาความสมบูรณ์อีกต่อไป เราแสวงหาความแท้จริง เราไม่ต้องการชีวิตที่ดูดีในภาพถ่าย เราต้องการชีวิตที่รู้สึกดีเมื่ออยู่ในนั้น เราไม่ต้องการคนรอบข้างที่ชื่นชม เราต้องการคนที่เข้าใจ เราไม่ต้องการความสำเร็จที่วัดด้วยตัวเลข เราต้องการความสำเร็จที่รู้สึกได้ในหัวใจ และเมื่อคุณเริ่มต้นการเดินทางนี้ สิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุดเกิดขึ้น คุณเริ่มเห็นโลกด้วยสายตาใหม่ สิ่งที่เคยดูสำคัญกลับไม่สำคัญอีกต่อไป และสิ่งที่คุณเคยมองข้าม กลับกลายเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด ความเงียบไม่ใช่สิ่งน่ากลัวอีกต่อไป มันกลายเป็นที่ที่คุณได้ยินเสียงของตัวเอง การอยู่คนเดียวไม่ใช่ความโดดเดี่ยว มันกลายเป็นโอกาสที่จะรู้จักตัวเอง แล้วเวลาที่ผ่านไปไม่ใช่ศัตรู มันกลายเป็นตัวเตือนให้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย การวิจัยเรื่อง Time Perspective ของฟิลิป ซิมบาโดพบว่า ผู้คนที่มีมุมมองเชิงบวกต่ออดีต ตระหนักรู้อยู่กับปัจจุบัน และมีความหวังต่ออนาคต มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด และนี่คือสิ่งที่คนที่กำหนดความสุขใหม่หลัง 40 ทำได้ พวกเขายอมรับอดีตโดยไม่ติดอยู่กับมัน พวกเขาใช้ชีวิตในปัจจุบันโดยไม่ละเลยอนาคต และพวกเขามองหาอนาคตด้วยความหวัง โดยไม่วิตกกังวลมากเกินไป มันไม่ใช่ความสมดุลที่สมดุลแบบ บางวันพวกเขาก็สะดุด บางวันพวกเขาก็สงสัยในตัวเอง แต่พวกเขารู้ว่านี่คือส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ และบางทีนี่คือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการกำหนดความสุขใหม่ การยอมรับว่าความสุขไม่ใช่จุดหมายที่คุณไปถึงแล้วจบ มันการเดินทางที่คุณเลือกทุกวัน คุณเลือกที่จะฟังเสียงจากภายใน ไม่ใช่เสียงจากภายนอก คุณเลือกที่จะใช้ชีวิตตามค่านิยมของตัวเอง ไม่ใช่ตามความคาดหวังของสังคม คุณเลือกที่จะเป็นตัวของตัวเอง แม้เมื่อมันไม่ง่าย และในที่สุด คุณตระหนักว่าการกำหนดความสุขใหม่หลัง 40 มันไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันเป็นเรื่องของการกลับมาหาตัวเอง กลับมาหาคนที่คุณเคยเป็น ก่อนที่โลกจะบอกคุณว่าคุณควรเป็นอย่างไร กลับมาหาความฝันที่คุณฝังไว้ กลับมาหาเสียงที่คุณเงียบมันลง กลับมาหาความสุขที่คุณลืมว่ามันคืออะไร และเมื่อคุณกลับมาหาตัวเอง คุณจะพบว่าคุณได้ไม่สูญเสียอะไรไป คุณเพียงแค่ปลดสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณออกไป คุณปลดความคาดหวังที่ไม่ใช่ของคุณ คุณปลดบทบาทที่ไม่ใช่ของคุณ คุณปลดความกลัวที่ขังคุณไว้ และสิ่งที่เหลืออยู่คือตัวคุณในรูปที่บริสุทธิ์ที่สุด และบางทีนี่คือความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่การมีทุกอย่าง แต่เป็นการเป็นตัวของตัวเอง ไม่ใช่การประสบความสำเร็จในทุกด้าน แต่เป็นการมีชีวิตที่มีความหมายในแบบของคุณ ไม่ใช่การได้รับการยอมรับจากทุกคน แต่เป็นการยอมรับตัวเองได้ และเมื่อคุณถึงจุดนั้น คุณจะพบว่าอายุ 40 ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของการเสื่อมลง มันคือจุดเริ่มต้นของการเบ่งบาน มันคือเวลาที่คุณหยุดใช้ชีวิตสำหรับคนอื่น และเริ่มต้นใช้ชีวิตสำหรับตัวคุณเอง มันคือเวลาที่คุณหยุดมองหาความสุขในสิ่งภายนอก และเริ่มค้นพบมันจากภายใน และในวันหนึ่งเมื่อคุณมองย้อนกลับไป คุณจะตระหนักว่าอายุ 40 ไม่ใช่วิกฤต มันเป็นของขวัญ มันเป็นโอกาสที่ได้เริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่ด้วยการเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง แต่ด้วยการมองเห็นทุกอย่างด้วยสายตาใหม่ ด้วยสายตาที่รู้ว่า ความสุขไม่ใช่สิ่งที่คุณหา แต่เป็นสิ่งที่คุณสร้าง ไม่ใช่สิ่งที่คุณได้รับ แต่เป็นสิ่งที่คุณให้กับตัวเอง และบางทีนั่นคือจิตวิทยาของคนที่กำหนดความสุขใหม่หลังอายุ 40 มันคือการกล้าที่จะใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ในโลกที่พยายามให้เราเป็นแบบที่โลกต้องการ มันคือกล้าที่จะเป็นตัวเอง ในเวลาที่คนส่วนใหญ่ยังคงสวมหน้ากาก และมันคือกล้าที่จะเชื่อว่า ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะเคยผ่านอะไรมา มันไม่มีคำว่าสายเกินไป ที่จะเริ่มใช้ชีวิตที่คุณอยากใช้จริง ๆ